สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สู่ทุกคนมื้อนี้ก็ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว เทาๆบดๆนะครับเนาะนี่แหละครับแม่นี่แหละครับผมเป็นงัวแม่ลูก ลูกเพิ่นโตผู้นะครับเด้อ นี่นะครับชุดนี้แหละครับผม แม่ลูกโว้คือเอาคักแต่ว่าเท้าซ่านั่นนะ หิวแห้งครับผม หัวจะออกคอกได้นะครับ ออกมาจากคอก หัวจะฟ้าพ่อแม่ ดึงนมเป็นการแย่ครับหิวแห้ง แม่เพิ่นเพิ่งได้ลูกแรกด้วยครับเด้อเป็นงัวเทาๆบดๆเปิดไว้บ่หลายเด้อครับเด้อ งัวชุดนี้เนาะครับเนาะแม่ลูกชุดนี้ เปิดไว้ สี่หมื่นเก้าพันเนาะครับเนาะ สี่หมื่นเก้าพันครับผมงัวเทาๆบดๆเนาะครับเนาะ ที่แฟนเพจแฟนครับเรียกร้องหาได้หลายแล้วครับผมเห็นแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไกลลูกแรกครับนี่แม่นี่ เป็นงัวลูกแรกเนาะครับเนาะ เขาหลุนธรรมชาติครับนี่ แฟนเพจแฟนครับ เอฟ ซี นิยมงัวเขาหลุนธรรมชาติ ได้การครับนี่งัวแม่ลูกคมนี่ ความสูงแม่เพิ่นก็ร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ดอยู่ประมาณนี้เด้อนะครับเด้อ ที่สำคัญกับเพิ่งได้ลูกแรกนะครับเนาะงัวลูกแรกครับผมงัวแม่ลูกคมนี่ นั่นแหละครับตัวลูกเพิ่น สมพอพันธุ์ข้างบ้านเนาะครับเนาะ ปล่อยไว้ทงไห้ทงนาจากตัวใดมาเซิงครับผม งัวมีจิมีการเป็นอยู่บ้านๆนี่แหละครับผม งัวแม่ลูกชุดนี้เนาะครับเนาะ งัวอยู่บ้านๆครับ นั่นแหละครับผม เป็นงัวเทาๆบดๆสำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัวเทาๆบดๆนะครับเด้อ อย่าลืมแม่ลูกคมนี่ครับผม นี่นะครับเปิดไว้ก็ราคาแสนมิตรภาพนะครับงัวแม่ลูกชุดนี้ นั่นนะครับแม่เพิ่น เป็นงัวเทาๆบดๆนะครับเนาะเดี๋ยวแม่เพิ่นอยู่ฝูงมานะครับเด้อ บ่มั่นใจเนาะครับเนาะว่าเพิ่นทับมาหรือยัง นี่นะครับแม่ลูกชุดนี้ เปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันครับผม สี่หมื่นเก้าพันนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนครับ ขึ้นมากอยากได้ก็โทรด่วนนะครับเด้อ คือเก่าเลยครับคลิปหัวเฉยอก็ได้ขาทกขาถอน หางมกหางดอก หัวเฉยอรับประกันให้เลยครับแม่นี่ก็ได้คมนี่ก็ได้ที่สำคัญก็ ที่ดีก็นั่นก็คือฮั้วเฉ่าเย่ารับส่งให้ฟรีนะครับเด้อ ในราคาที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเนี่ยเนาะครับเนาะ ส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานครับผม เน้นย้ำเฉพาะเพราะภาคอีสานเขาเด้อครับเด้อโมเมนต์ว่าทั่วไทยเด้อครับ จังหวัดอื่นๆถามว่าส่งให้ได้บ่ส่งให้ได้คือเก่าครับผมรวมพลังหารสองเนาะครับเนาะค่ารถก็ได้ หมื่นห้ากับคนละเจ็ดพันห้านะครับผม กับฮั้วเฉ่าเย่าเนาะครับเนาะภาคอื่นๆครับผม แต่ว่าภาคอีสานบ้านเฮานี่ก็ นั่นครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ ก็ดีมีดีตรงนี้เนาะครับเนาะฮั้วเฉ่าเย่าก็ได้ มีดีให้บวนครับส่งให้ฟรี แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาอยากได้ถึกใจงบบดๆแนวนี้ก็ได้การครับนี่ พอดีพอดีเลยครับเนาะ สั่งจองหม่องอื่นสั่งจากหม่องอื่น ก็สิเสียค่ารถเพิ่มแต่ว่าฮั้วเฉาเย่าบ่ได้เสียเพิ่มครับผม แถมต่อได้อีกต่างหากเนาะครับเนาะ ฮั้วเฉาเย่าชัวร์ถึงขนาดนั้นนะครับเด้อ ต่อได้เนาะครับเนาะ ถ้าแฟนเพจแฟนคลับคิดว่าโอ้หัวแม่นี่มันถึกอยู่เด้นี่ ต่อขึ้นจักหน่อยได้บ่เนาะได้คือเก่าครับ คันว่าแพงก็ต่อลงเอาเด้อครับเด้อ คันว่าพอดีเอามาส่งรถฮั้วเฉาเย่าท่านได้การนะครับเด้อฮั้วเฉาเย่าก็สิบึ้นบึ้นไปส่งให้เนาะครับเนาะ ในราคาที่ฮั้วเฉาเย่าบอกนะครับฟรีเนาะครับเนาะส่งให้ก็ได้ ในราคาที่เปิดครับผม ในด้านรับประกันก็คือขาทกขาถอนหางมกหางดอกแหละครับผม แต่ว่างัวแม่นี่ฮั้วเฉาเย่าบ่มั่นใจเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นผสมมาให้ยัง ตัวลูกเพิ่นนี่ย่างเดือนที่สี่นี่ครับผม เพราะว่างัวอยู่ฝูงมากับบ่แน่เนาะครับเนาะบางทีอาจจะ ฟุกซื้อสองได้สามก็ได้ครับเนี่ย เพราะว่างัวขึ้นบิ๊กนี่ไซนี่ก็ส่วนมากก็สิสมเร็วนะครับผมปีละลูกเนาะครับเนาะงัวแนวนี่ ส่วนมากนะครับเนาะเยอะเน้นย้ำว่าส่วนมากนะครับเด้อ นี่แหละครับแม่ลูกคมนี่ สี่หมื่นเก้าพันไปเบิ้งอีกคมหนึ่งครับผมโบทคือกันเนาะครับเนาะแบบนี้แหละครับผมจังไปเบิ้งน้ำกันเลยครับในคลิปเดียวนี่มีอยู่สองคมนะครับเด้อ เปิดให้ราคาแฟนเพจแฟนครับ พิจารณาเบิ้งมักคมไหนเอาคมนั่นครับผม มักทั้งสองเหมาไปได้ทั้งสองนะครับเด้อ ถ้าเหมาทั้งสองนี่ก็ลดให้พิเศษเนาะครับเนาะคือเก่าแหละครับลดก็ได้ ไปส่งให้ฟรีได้คือเก่าเนาะครับเนาะลดหลายก็ได้ คลิปนี้ก็ไปเบิ้งอีกตัวหนึ่งได้ครับผมไปเบิ้งอีกคมหนึ่งเนาะครับเนาะ เท้าเท้าบดบดคือกันนี่แหละครับผมคลิปนี้ก็เน้นงัวเท้างัวบดเนาะครับเนาะ ไปเบิ้งน้ำกันได้ครับ นี่แหละครับมาเบิ้งอีกงัวแม่ลูกคมนี่แหละครับผมที่ฮั้วเฉาเย่าแนะนำ แฟนเพจแฟนครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกผู้คือกันครับผม คลิปนี้ก็มีแต่ลูกผู้นะครับเด้อ แต่ราคาก็เปิดบ่บอกเปิดไว้ซ้ำกันเนาะครับเนาะ งัวชุดนี้ ลูกตัวผู้คือกันเปิดไว้ราคาซ้ำกันเนาะครับเนาะ ว่าแฟนเพจแฟนครับอยากเหมาไปได้ก็ได้นะครับเด้อ เหมาไปทั้งคู่ก็ได้นะครับเนาะลูกแรกทั้งคู่นะครับเด้อ งัวชุดนี้นะครับเนาะลูกแรกทั้งคู่ครับผม นั่นนะครับจิมมี่เพิ่นอมดำอมแดงเนาะครับเนาะจิมมี่เพิ่นก็ได้ ต่อรองได้คือเก่าครับผมในด้านราคาก็ได้ ต่อขึ้นก็ได้ต่อลงก็ได้ครับผม นี่นะครับเนาะ ครับเบิ้งคักๆเลยครับ เทาเทา ความสูงกับพอๆกันนะครับเด้องัวสองตัวนี้ งัวคมนี่นะครับเนาะสองคมนี่ ความสูงอยู่ที่ประมาณร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบหกสามเจ็ดบ่เกินร้อยสี่สิบนะครับเนาะคู่ขี้ ระหว่างร้อยสี่สิบครับผม นี่นะครับ เมื่อว่าแฟนเพจแฟนคลับอยากได้งัวสาวซ้ำน้อยนะบ้านครับเด้อ มักผู้สาวซ้ำน้อย นี่นะครับ สาวน้อยแม่นี่ เป็นงัวเทาๆบดๆคือกันครับผม เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้อ เปิดไว้สามหมื่นห้าพันครับงัวสาวแม่นี่ เพิ่นครับจิมมี่เพิ่น หางเลิกหางลามดีครับแม่นี่ เลิกลามสุโตแล้วครับอยากเหมาไป ทั้งหมดก็ได้เด้อครับเด้องัวเทาๆบดๆชุดนี้เนาะครับเนาะมีอยู่สามตัวครับผม อันนี้ก็สาวครับ บ่ทันผ่านการถึกดูดหัวนมม้าเนาะครับเนาะสาวนี่ กีบเดียบกีบเท่างามดีถูกโตนะครับเด้อ งัวชุดนี้เนาะครับเนาะ ขึ้นมาอยากได้เหมาไปทั้งแพ็คก็ได้นะครับเด้อหรือว่าอยากแยกไปก็ได้ครับผมหัวเจ้าเจ้าแยกให้ได้เนาะครับเนาะ เอาละครับคลิปนี้แฟนเพจแฟนคลับก็คือสิเบิ่งอย่างจุใจเนาะครับเนาะ แม่นี่ก็จะทำท่าที่เชื่องดีอยู่ครับผมโอ้เชื่องของแท้ครับนี่ จับได้ใบได้รูปได้ครับนี่ ได้การอยู่ครับนี่ เอาสิไปใส่หามึง เอาด่างงัวนะครับ เพิ่นนะครับบันทายเพิ่นจีมีเพิ่น ออกจากคอกมาเนาะครับเนาะมุมมุมหมอมออยู่ครับผม กที่ดีก็นั่นกับเป็นงัว สดๆอยู่นะครับเด้อ แฟนเพจแฟนคลับขึ้นมาอยากได้ก็ด่วนและด่วนแอนแอนแอนด่วนครับผม นั่นแหละครับแม่ลูกก็ได้ ขึ้นมาอยากได้ตัวใดทักมาส่งมานะครับเด้อ เหมาไปทั้งเบิดนี่รถให้พิเศษเนาะครับเนาะ รถเป็นรถครับผม ความสูงชูขี้กันหมดนะครับเด้อ แต่แต่ร้อยสี่สิบนะครับเนาะทั้งสามตัวเลยครับผม คลิปนี้ก็เป็นงัวเทาๆบดๆทั้งสามเลยเด้อครับเด้อ โอกาสดีสำหรับแฟนเพจท่านครับมักงัว เทาๆบดๆเหรอครับนี่ เอาละครับกลับมาเบิ่งแม่นี่เทื่อหนึ่งครับผม แม่ลูกคมนี่เทื่อหนึ่งนะครับเนาะนี่แหละครับ มองไปทั้งสามตัวนี่คือว่าอยากแยกไปก็ได้นะครับเด้อหัวเช้าจัดให้ได้ ตามใจแฟนเพจแฟนครับตามใจ เอฟ ซี คือเก่าเนาะครับเนาะ มักแบบใดหัวเช้าจัดให้ได้ ทุก ทุกทุกสิ่งทุกทุกอย่างนะครับผม เมาเบิดก็ได้แยกก็ได้ แถมที่ดีก็นั่นก็คือ หัวเฉาเย้านำส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ